สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาเอาบุญวัดทุ่งเศรษฐี งานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณที่แม่เขียวมีโชคนำเพิ่นประจำนะครับ ล่าสุดนี้แม่เขียวน้อยก็ถืกเลข 3 ตัวนะครับ เป็นเลขทะเบียนบ้านนะครับ รู้สึกว่าจะมีโชคถึง 3 ตัว พอได้มาเฮ็ดบุญเพิ่นว่านะครับ วันนี้เพิ่นได้เลขมาแล้ว 2 ตัวในงานนะครับ เบิ่งให้จบคลิปจะได้พ้อตัวเลขเป็นตัวใดก็ลองไปติดตามกันเลยครับ แล้วเด้อครับ มื้อนี้มาร่วมบวงสรวงนะครับ บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดทุ่งเศรษฐี มื้ออื่นหมอรวยกับแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็สิพากันร่วมนะครับ นะครับ มาร่วมถวายกฐินมื้ออื่นเนาะ มื้อนี้มาถึงวัดเพิ่นแล้วเด้อนะครับ วัดทุ่งเศรษฐีนะครับ แปลกๆหน่อย ประตูวัดเพิ่นนะครับ บรรยากาศข้างใน โอ้ สวยงามครับ อากาศร่มรื่นนะ แม่ตุ้ย สวยขึ้นนะ คนเก่งนะ ถึงแล้วครับผม ครับ บรรยากาศ เพิ่นเด้ เพิ่นยังบวงสรวงกันเด้ ท้าวเวสสุวรรณครับ พาไปร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นจักองค์เนาะ แม่ตุ้ยเฮา
ค่ะ
ทั้งหมดสิมีอยู่สี่องค์เด้ สี่ทิศ นี่นะครับ มันก็สิมีหลายทิศนะครับ ที่บวงสรวง เดี๋ยวไปชมกันว่าเพิ่นสิบวงสรวงใดแน่นะ นี่ครับ คน โอ้ เต็มเลยครับ แม่เขียวน้อยก็สิอยู่ทางเทิงพุ้นล่ะนะ
คนหลาย
นะ ตามหาแม่เขียวน้อยกันครับ เห็นแล้วครับ ผมสั่นเหียนเห็นแล้ว
ใส่
เด้
ใส่เลย
เอามาเห็นเด้อ ไปนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ โอ้ เกือบเสียซะเนาะ เกือบหมอรวยนะ
ต้องมาสิบ่เสีย
ทางแพงอยู่
ห้าโมงไม่ดีๆ ตัว
ไม่ใช่ค่ะ
ห้าโมงจำ
ไม่เสียดอก
มันบ่เสียหรอก ประจำนอนได้
นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณเด้อนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมจิต
น้อมจิต
ถวายบูชา
ถวายบูชา
ท้าววิรูปักษ์
ท้าววิรูปักษ์
และบริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ณ ที่นี้
ณ ที่นี้
สาธุ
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 พร้อมกันครับ ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะคะโว อินทนามามหาภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อัฏฐังสุ ท้าววิรูปักษ์เป็นท้าวมหาราช
เป็นผู้มียศ
ผู้เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลาย เป็นเทวราชา ผู้ปกครองอยู่ด้านทิศตะวันตก แม้เทวดาผู้เปรียบเหมือนบุตรของท่านเป็นอันมาก มีนามว่าอินทกะเหมือนกันหมด ล้วนแต่มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพมาก มีรัศมี มียศ ต่างก็มีความยินดี ได้มายืนอยู่แล้ว
สาธุ
สองมือ สองมือ ประเคนของ สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องเซ่นไหว้
เครื่องเซ่นไหว้
เครื่องสักการะและบูชา
เครื่องสักการะ
แด่ท้าววิรูปักษ์ และบริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีอำนาจ วาสนา บารมี
บารมี
เจริญสุข
เจริญสุข
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ด้วยแรงบุญ ด้วยแรงบารมี
ด้วยแรงบารมี
เห็นผลทางจิต
เห็นผล
ทางใจ ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
สาธุ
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 สาธุ สาธุ
สาธุ
นะครับ เห็นแล้วครับ ให้เขียนหน่อย
จบ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิชานาหัง อิมังโลกธาตุสีวัตตัง มหารัตนะเจติยังเจวะ ตาวติงสะสะเกปะติฏฐิตัง มหาจุฬามณีจะ นาควิภเวปะติฏฐิตัง สิรินาคเจติยังจะ ติโสทันตธาตุโยจะ สัพพาสารีริกธาตุโยจะ สักการังกะโรมิ
จิตตปสาเทนะ จะ ปูเชมิ เอเตเนวะ อานิสังโส มัยหัง นิพพานะปัตติยา สังวัตตตุ ยาวาหัง ภวาภเว สังสารันโต ทุกขสันตัง กาตุง นะ สักขิสามิ ตาวะเม นัตถีติ วะจะนัมปิ นะ ละภามีติ นะ จะวัมปิ ทุฏฐะริยัญจิ นะ จะนัมปิ มา อโหสิ นิรันตะระเมวะ เม โสตถี เจวะ สัพพา จะ ปัตถิตา ปัฏฐานา ปัญญายันตุ
ปะรำพิธีเนาะ ที่เพิ่นบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเด้อนะครับ คือสถานที่นี้นะครับ ที่แม่เขียวน้อยเพิ่นนะครับ เพิ่นมาขอพรอยู่นี่แหละนะครับ
มหัศจรรย์ให้ฟังนะฮะ พระเขี้ยวแก้วจากศรีลังกา ได้เสด็จมาที่ยอดแผ่นดินนี้ ที่หลวงตาได้ไป ที่หลวงตาที่
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่แม่เขียวน้อยมาขอพรคือองค์นี้เด้อนะครับ
ช่วงที่ไปเอาไปเนี่ย ไปกับไปถึงก็จะเป็น
เขียวน้อยขอพาไหว้เนาะ ท้าวเวสสุวรรณเด้อนะครับ ครับ ที่เพิ่นบวงสรวงเนาะ ของท้าวเวสสุวรรณนะครับ สถานที่แห่งนี้เนาะ นี่นะ เอา คือว่าได้สามตัวเลยเด้อ
<laughs> ฟุกได้จ้า ฟุกได้ จังใดยังคิดไป
ว่าขึ้นบ้านใหม่
บ้านเลขที่บุ บ้านเลขที่แม่บุ ก็เลยซื้อดักไว้ 218 381 หรือหยังนี่ล่ะ นั่นล่ะ
ก็เลย
แต่ว่าซื้อโต๊ด ซื้อโต๊ดไว้
เพราะว่าเฮาก็ย้ำบ้านเลขที่เด้เนาะ
จ้ะ ก็เลยคิดพ้อ ก็เลยเอาไป
คือพ้อว่าขึ้นบ้านใหม่
แม่น คิดพ้อขึ้นบ้านใหม่ก็เลยซื้อ ซื้อแล้วก็เลยได้ ก็พอได้มา ก็ได้
ได้มาอีหลี ดังคำขออีหลีเนาะ
จ้ะ ได้มาตามคำขออีหลี ไป
บวงสรวงนะครับ
จ้ะ ทำพิธี
บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเนาะ จ้ะ แล้วก็ขอในเรื่องมื้อแลง ขอมื้อแลงเลย ขอเพิ่นเมียได้
ขอแล้วว่าหั่น
ขอแล้วเนาะ
คือมื้ออื่นนี่ลูกเอายอดกฐินมาถวาย ด้วยแรงศรัทธาแล้วก็แรงที่ว่า นี่ล่ะ หมู่เศรษฐีหยังเพิ่นมามอบด้วยศรัทธาอันแน่วแน่ อันมั่นคงของลูกนี่ล่ะ แล้วก็ลูกเชื่อมั่นเชื่อใจก็ให้นำไปบอกลูกแหน่เด้อ เพราะว่าลูกไหนๆ อุ้ย ขนลุก ไหนๆ ลูกก็มา ลูกมักเล่นเลขเล่นเบอร์ ก็บอกเพิ่นว่า
ขอโชค จั่งซี้ล่ะ ขอโชคจั่งซี้เนาะ
ขอโชคขอลาภ ก็คือไปให้ลูก
ต่อไป
บัดนี้ลูกถวายกฐินแล้ว ไปมอบทรัพย์สมบัติคืนให้ลูกได้ตั้งโต ได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อ บอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ บาง
ครับผม ให้เอฟซีนำบ่ ขอเอฟซีนำบ่
ให้เอฟซีนำ ขอให้เอฟซี
ขอให้อันพี่นัทนำบ่ พี่นัทเพิ่นว่า
จ้า
เลี้ยงแม่เพิ่น
แม่น เดี๋ยวสิไป
ขึ้นไปเทื่อนึงเนาะ
จ้า เดี๋ยวสิไปขอให้เรื่องแม่นำ คือเฮาอธิษฐาน
ครับ ขอพี่นัท
บางหันกะไลฟ์สดให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแล้วล่ะ จ้า
พี่นัทก็ว่าขอแม่เขียวอธิษฐานเรื่องแม่เพิ่นแหน่ แม่ป่วย
จ้า
เดี๋ยวมันป่วยก็ขอให้แม่เพิ่นส่งมันเซาแหน่
จ้า
อย่าให้ทรมานสินะ
จ้า เดี๋ยวสิขอให้เด้อพี่นัท เดี๋ยว
ครับ
สิบอกเพิ่นให้
เขียวน้อยจะขอโชคลาภจากองค์พระสังกัจจายน์เด้อนะครับ จะขอแค่สองตัวเนาะแม่เขียวเนาะ
สองตัวพอ
ไปเสี่ยงโชคกันครับ อีกอันหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง สาธุ ฮะ บาทนี่
ขอให้เขา
สิบ่ได้สามตัวตัวเตะ
ขอให้เขาตังเด้อ
บ่ได้สามตัวตัวเตะแม่เขียว เอ้ามีสี่
สี่
สี่อีกแล้ว 14
19 กับ 14
อ้าวเลย
จ้ะ
19 14 เด้อนะครับ
จ้ะ มี 19 กับ 14
เห็น เห็นนะ มันก็โดนนะ ขอสองตัว
จ้ะ ขอสองตัว
19 กับ 14 เนาะ
จ้ะ
อาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้ หรือจะเป็นฮานอย หรือวัน
เด้อ
ลาวมื้อเนาะ
เป็นผู้ใดอยาก
ลาววันหยังก็
ลาววัน
จันทร์เนาะ
แม่จิตอธิษฐานให้เอฟซีสุคนแล้ว
กำลังเดินทางเนาะ ไปไหว้สักการะบวงสรวงท่านท้าวพญายมเด้อนะครับ เบิ่งทางไปโลดพี่น้องนะครับ บางคนก็ใจบ่แข็งก็สิย้านเนาะ ก็ถือว่าหนัก ทางหนักกลัวนิดนึงนะครับ บวงสรวงพญายมเด้อนะครับ
อิหยังมันตั้งเหนือนะ